Mercedes-Benz G-Class ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงสืบทอดตำนานแห่งความหรูหราผสมผสานกับความแข็งแกร่ง ที่ไม่เคยเสื่อมคลาย ตั้งแต่รุ่นแรก จนถึงปัจจุบันดีไซน์ภายนอกยังคงรักษารูปทรงกล่องอันเป็นเอกลักษณ์ที่ทุกคนจดจำได้ทันทีแต่ก็มีการปรับปรุงรายละเอียด ให้ทันสมัยขึ้นไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าเลดที่มีดีไซน์คมชัดกันชนที่ปรับรูปทรงให้รับกับอากาศพลศาสตร์มากขึ้นรวมถึงเส้นสายของตัวถังที่เน้นความสง่างามควบคู่ไปกับความดุดันรถยังคงมีเอกลักษณ์ของการเป็น เอส ยู วี ที่พร้อมลุยทุกเส้นทางแต่ในขณะเดียวกันก็ยังสะท้อนภาพลักษณ์ความหรูหราที่ คู่ควรกับผู้ขับขี่ระดับพรีเมียม ห้องโดยสารของ G-Class สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ ให้หรูหรามากขึ้น ใช้วัสดุที่ดีที่สุด ตั้งแต่หนังแท้คุณภาพสูง ไม้จริงและโลหะขัดมันผสมผสานกันอย่างลงตัวเบาะ นั่งปรับไฟฟ้า พร้อมระบบนวด และระบายอากาศ ช่วยให้การเดินทางไกลเต็มไปด้วยความสะดวกสบายระบบอินโฟเทนเมนต์รุ่นล่าสุด มาพร้อมหน้าจอความละเอียดสูงรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเต็มรูปแบบมีระบบเสียงรอบทิศทางจาก Burmester ที่มอบประสบการณ์การฟังเพลงสุดหรูนอกจากนี้ยังมีระบบแสงไฟภายในห้องโดยสาร แบบ Ambient Light ที่ปรับแต่งได้หลายสีเพื่อสร้างบรรยากาศที่เหมาะ สมกับอารมณ์ของผู้ขับ ในด้านสมรรถนะ Mercedes-Benz G-Class สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์หลากหลายตัวเลือกทั้งรุ่นเบนซินดีเซล และเวอร์ชันไฮบริดที่ถูกพัฒนามาเพื่อความประหยัดพลังงาน โดยไม่ลดทอน สมรรถนะความแรงยังคงเป็นจุดเด่นเครื่องยนต์ วี แปด เทอร์โบคู่ให้กำลังมหาศาลตอบสนองได้อย่างรวดเร็วในทุกสถานการณ์ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเต็มรูปแบบ ช่วยให้การขับขี่บน ทุกสภาพถนนมั่นใจมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางลาดชันโคลนทราย หรือพื้นผิวขรุขระระบบเกียร์อัตโนมัติ ที่ได้รับการปรับแต่งใหม่ ทำให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ ช่วงล่างของ G-Class ได้รับการปรับปรุง เพื่อให้เหมาะทั้งกับการใช้งานในเมือง และการลุยเส้นทางออฟโรดโครงสร้างที่แข็งแกร่งควบคู่ไปกับระบบกันสะเทือนที่ปรับอัตโนมัติตามสภาพถนนทำให้ผู้ขับได้รับความสบายสูงสุด แม้บนเส้นทางที่สมบุกสมบันระบบเบรกที่ทันสมัย พร้อมเทคโนโลยีช่วยเบรกอัตโนมัติ และระบบควบคุมการทรงตัวเพิ่มความปลอดภัยในทุกการขับ ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Mercedes-Benz ได้ติดตั้งระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ล้ำสมัย ไม่ว่าจะเป็นระบบรักษารถ ให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบตรวจจับคนเดินถนน และระบบช่วยจอดอัตโนมัติทำให้การขับรถคันใหญ่เช่นนี้สะดวก และมั่นใจมากขึ้นฟังก์ชันการสื่อสาร และการควบคุมผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นผู้ขับสามารถสตาร์ทรถเปิดแอร์หรือเช็คสถานะต่างๆได้จากระยะไกล อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ G-Class สองพันยี่สิบหก โดดเด่น คือการพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ความยั่งยืน รุ่นไฮบริด และปลั๊กอินไฮบริดถูกออกแบบ ให้มีสมรรถนะสูงควบคู่กับการปล่อยมลพิษต่ำแบตเตอรี่รุ่นใหม่ สามารถชาร์จได้เร็วและวิ่งได้ระยะทางมากขึ้นในโหมดไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว ซึ่งช่วยตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ในยุคใหม่ ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ในภาพรวม Mercedes-Benz G-Class ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราที่ผสานความแข็งแกร่งอย่างลงตัวดีไซน์ ที่สง่างามภายนอกห้องโดยสารสุดหรูภายในสมรรถนะการขับขี่ที่ทรงพลัง และเทคโนโลยีที่ครบครันทั้งหมดนี้ทำให้ G-Class ยังคงเป็นหนึ่งใน เอส ยู วี ที่ผู้คนใฝ่ฝันจะครอบครองไม่ว่าจะขับในเมืองใหญ่ หรือเส้นทางทุรกันดารรถ คันนี้พร้อมตอบสนองทุกความต้องการได้อย่างสมบูรณ์แบบ หากคุณชื่นชอบการรีวิวรถยนต์หรูและอยากติดตามข้อมูลใหม่ๆ เกี่ยวกับโล